ครับ สวัสดีนะครับ ชาวชมรมของเรา วันนี้ผมจะมา สอน เทคนิค Photoshop สำหรับงาน ตกแต่งสำหรับขายภาพในสต็อกนะครับ วันนี้จะมาเสนอเรื่องการ ลบข้อความออกไปจากภาพก่อนที่จะส่งงานที่ขายที่สต็อกนะครับ ก็จะมาแนะนำ การใช้เครื่องมือสองตัวที่ทำให้เรา ลบงานได้รวดเร็ว ไม่กี่นาทีก็ ลบได้ สวยงามแล้วก็ละเอียดเป็นธรรมชาตินะครับ ตัวแรกที่แนะนำก็ในกลุ่มของตัวเลือก selection สำเร็จรูป พวกที่เป็นตัว สี่เหลี่ยมวงกลมต่างๆนี่นะครับ ตามที่ เมาส์ชี้อยู่ตอนนี้ แล้วก็ใช้ควบคู่กับอีกตัวก็คือเป็นตัวสำหรับลบ ก็ผมจะใช้ตัวที่สามครับ เรียกว่า Patch Tool ลองอสาธิตวิธีการใช้ให้ดูนะครับ ในส่วนของภาพนี้ผมจะลบตัวหนังสือ ที่มีอักษรว่า เอ็ม บี เค กับ ชื่อกรุงเทพมหานครนะครับ ให้มีพื้นที่ เหมือนกับสีเหลืองด้านข้าง เริ่มแรกก็ใช้เครื่องมือเลือก selection ก่อนนะครับ ผมใช้ตัวแรกตัวสี่เหลี่ยมจัตุรัส ก็มาเลือกอ ตัวอักษรเป็นตัว M ก่อนนะครับ แล้วเราก็ลาก ให้ได้เป็นสี่เหลี่ยม ครอบไว้ตรงตัว M นะครับ แล้วทีนี้เราก็มาเลือกเครื่องมือที่จะทำการลบ ก็เป็นตัว Patch Tool นะครับ ตัวที่สาม เราก็ คลิกนะครับค้างตรง ตัว M แล้วเราก็ ลากนะครับ คลิกค้างแล้วก็ลากมา เทียบกับพื้นที่ด้านข้างด้านซ้ายนะครับ สีเหลือง แล้วเราก็ปล่อยเมาส์ สังเกตได้ว่าพื้นที่ที่มีตัว M ก็จะหายไป ก็จะได้ เลียนแบบพื้นที่ด้านข้างด้านซ้ายนะครับ ซึ่งจะให้โทนสีแสงเป็นธรรมชาติ แล้วก็กลืน กับพื้น ภาพพื้นที่เราวาง Copy ไปได้ สนิทเป็นธรรมชาติที่สุด ทีนี้เราก็มาทำตัวอักษรตัวอื่นเพิ่มต่อไป เราก็กลับมาที่ เลือกคลิกที่ เครื่องมือ selection สี่เหลี่ยมจัตุรัสนะครับ แล้วเราก็ มาคลิก มาคลิกค้างที่ตัว ตัวกล่อง selection ที่อยู่บนพื้นสีเหลืองนี่ครับ แล้วเราก็เลื่อนมาใส่ในตัวอักษรเป็นตัว B แล้วเราก็เปลี่ยนเครื่องมือเป็น ตัว Patch Tool นะครับ แล้วเราก็มาคลิก ค้างเหมือนตัว M นะครับทำเหมือนกันแล้วก็ลาก วางบนพื้นที่ว่างที่เป็นสีเหลือง แล้วเราก็ปล่อยเมาส์ ก็จะลบพื้นที่ ตัว B ไปให้เป็นพื้น เหลืองเหมือนกัน สำหรับตัว K ก็เหมือนกันนะครับ เราก็เปลี่ยนเครื่องมือก่อน แล้วเราก็คลิกแล้วก็วางที่ตัว K แล้วเราก็เปลี่ยนเครื่องมือเป็น Patch Tool แล้วเราก็มาคลิกที่ตัว K แล้วก็ย้ายเลือกพื้นที่ว่าง ก็ทำให้เราลบออกไปได้ง่ายดาย พื้นที่ Copy มาก็จะเรียบเนียนสนิท ทีนี้ก็เป็นตัว คำว่ากรุงเทพมหานครนะครับ เราก็คลิกที่เครื่องมือ สร้างใหม่ก็ได้ครับ โดยไม่ต้องอย้ายตัวเก่า แล้วก็คลิกไปเลย คลิกแล้วเราก็ลากนะครับ ลากยาว เป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้า แล้วเราก็เปลี่ยนเครื่องมือเป็น Patch Tool แล้วเราก็จับยก Copy พื้นที่ด้านบน แล้วเราก็จะได้ พื้นที่ว่างเปล่าที่เราลบเคลียร์เรียบร้อยแล้ว โอเคนะครับ เราลองซูมดูนะครับ สรุปว่าผลงานของเราก็จะได้งานคุณภาพเคลียร์ พื้นที่อักษรออกไปจาก